ผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กราบ พี่วันผมกระผมนายประภัสสร พี่วันครับ
ค่ะกราบ ครับผม
ที่พี่วันมาทั้งหมด มันเข้าประเด็นหมดนะครับผม
จ้า
แต่ว่าผมมีเรื่องจะนำเรียนพี่วันนะครับผม
ว่า
เพื่อ ว่านะครับ
ครับผม
ในคืนวันที่เมษายนนะครับ ได้เข้าฟังพี่วันสอนธรรม พี่วันพาน้องๆถอนคำสาป
ค่ะ
เสร็จจากการฟังธรรมผมก็เข้านอนนะครับผมประมาณตีสามกว่าๆผมลุกลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
รู้สึกเวียนหัวมาก เลยหายาหอมมาชงกินครับ
ค่ะ
พอใจสงบปุ๊บ ผมได้ยินเสียงนะครับผมบอกว่า
ค่ะ
พ่อมายกจิตให้แล้วนะ
ค่ะ
ต่อแต่นี้ ตั้งใจตั้งจิตรับใช้พระพุทธศาสนา นำพาพี่ๆน้องๆกลับบ้านเรานะลูกนะผมน้ำตาไหลนะครับพี่วัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ และ ผมยังไม่มั่นใจอีกนะครับพี่วัน
ค่ะ
ในวัน ในตอนเช้าวันที่ยี่สิบสามเมษายนผมเปิด
ค่ะ
YouTube ถอนคำสาปของพี่วัน ซึ่งเปิดฟังและปฏิบัติได้สองครั้ง
ค่ะ
ประมาณสามโมงเช้ารู้สึกมึนหัว เหมือนโดนกระตุกนะครับพี่วันครับผมแล้วความเย็นก็แผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัวนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชงยาหอมมากินอีกครับ พอจิตสงบเลยยกจิตขึ้นไปหาพ่อใหญ่ ผมก้มกราบพ่อใหญ่ที่พระพุทธบาทเชิงงอน
ค่ะ
ท่านจับมงกุฎครอบศีรษะ ผมเลยสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับผมแล้วก็บอกว่าเอ้าสายสังวานทับสวงไปพ่อใหญ่ให้ลูกไปยืม
ค่ะ
ยืมเพื่องานธรรมนะลูกนะ เพื่อคุณธรรมนะครับผม นะครับครับเสร็จแล้ว หลังจากนั้นอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับผมคือความรู้สึกว่ากามราคะความต้องการต่างๆความเสียวสยิว มันหายไปสิ้นนะครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ยืนยันในคำสอนของพี่วันว่าพี่วันกล่าวไว้ว่าเสมอว่าถ้าหากได้รับการยกจิตแล้วอาการต่างๆที่กล่าวมาจะหมดไปจะค่อยๆหมดไปนะครับผม
ค่ะ
แล้วจิตใจเบิกบานแจ่มใส ครับผมถ้ากำหนดจิตจะเห็นอดีตก็จะเห็นอดีตได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้าอยากจะเห็นอนาอนาคตังก็ชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ
เห็นก็สักแต่เห็นนะครับ
ค่ะ
เลยนำเรื่องหมดมากราบเรียนพี่วันโปรดชี้แนะสอนสั่ง นะครับผมเมตตาสงเคราะห์ผมด้วยนะครับผมสาธุครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็กราบสาธุอนุโมทนามินะคะ จิตที่เราสังเกตหลังจากที่ความรู้สึกว่าท่านมายกจิตให้ ก็คือ สิ่งที่ชัดเจนคือเรื่องอาการกามราคะเสียวสยิว ตัวนี้ถ้าเกิดมันหมดไปแล้วไม่มีอาการกำเริบอีก แสดงว่าฝ่ายผลแล้วนะคะ ก็คือเป็นอรหันต์ฝ่ายผล แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการที่เขาเรียกว่า เอ่อ มีอภิญญาสมาบัติที่สามารถที่จะถอดไปเข้าเฝ้านะคะ แล้วก็บางครั้งเราสามารถเชิญท่านมาอยู่ประทับต่อหน้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาแปดเนี่ยก็จะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นมา แต่ให้อยู่ที่ว่าจริตของเราเราก็จะใช้ในภารกิจใดนะคะ อันนี้ก็ให้คุณพี่ออสหรือพี่ประภัสสรนะคะ ก็ลองอาขอท่านในลักษณะว่าควรจะให้อะไรที่เหมาะสมแก่การที่เราเนี่ยจะทำงานรับใช้พระพุทธศาสนาเป็นชาติสุดท้ายนะคะ ลองขอดูนะ แล้วเดี๋ยวพวกเนี้ยมันก็จะมันก็จะมีมาเอง ถ้าถามว่าอาการถอดถอนอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรม แล้วก็คำสาปแช่งจนถึงการที่เราเคยตั้งจิตอธิษฐาน แล้วเกิดมันอาจจะผิดพลาดทำให้มันระงับในเรื่องความเจริญทางโลกด้วยตัวเนี้ย คือต้องไปขอแก้ไขเนาะ อันนี้อยากบอกพี่ออสว่าวันนั้นวันเองก็ยังทำไม่ถึงเก้า เก้าวันนะ เนื่องจากอันเนี้ยมีน้องสองคนแล้วเล่าให้เขาฟังแล้ว ก็คือว่าด้วยความที่ไปตามป้าย ไปตามป้ายที่จะเขียนว่าคุณแม่เอาไปติดที่เจดีย์ที่ว่าเป็นบ้านอยู่หลังคนตายเนาะ ว่าท่านชาตะเกิดวันที่เท่าไหร่ แล้วก็มรณะมรณาวันที่เท่าไหร่ แล้วก็รวมสิริอายุแล้วได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ ในขณะที่พ่อบอกว่าให้ทำให้ครบเก้าวัน เพื่อที่จะทำให้ลูกน่ะจะได้หมดมลทินหรือว่าสภาวะที่ลูกตั้งจิตอธิษฐานตัวเนี้ย มันจะได้ไม่มีตัวอื่นที่มันเป็นคำสาปแช่งนะคะ ตัวเนี้ยส่วนใหญ่เราไม่ได้อธิษฐาน ก็เลยทำให้อ่าวันนั้นวันก็แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าขอถอดถอนแต่แบบเอาแบบง่ายๆเนาะ เพราะเราไม่ได้พาใครทำ เราก็เออตามจริตเราฟับๆ แล้วก็ขับรถไป ปรากฏว่าตัวที่เขาเรียกอะค่ะ ภาษาพี่วันเนี่ยเอาเอาออก YouTube เนี่ยเรียกตัวเงินตัวทองแล้วกันนะ อยู่ดีๆ พอดีมันเป็นหนองน้ำแล้วมันเป็นประตูวัดที่แบบน้องๆเขาอาจจะเข้าอีกอันนึงแล้วมันจะเจอ เจดีได้ง่าย พี่วันก็ทำตามที่น้องกุ้งบอกว่าเออเจอทางใหม่ ปรากฏว่าตัวเนี้ยค่ะเขาก็เดินมาแล้วเขาก็กำลังจะข้ามถนน แล้วเขาก็หยุดแล้วเขาก็ยืนมองเราเหมือนกับนางงามคือฉันจะไม่ไปไหนอ่ะฉันจะอยู่ตรงเนี้ยพี่วันก็เลยต้องตั้งอย่าบอกนะว่าถ้าแม่ตายไปแล้วเป็นตัวนี้แต่ตัวเขาก็ใหญ่พอสมควรแล้วค่ะอาจจะอาจจะไม่ได้เพิ่งเกิดนะคะตอนนี้ข้างบนก็ลงมาเลยบอกคิดอะไรอย่างนั้นนะเราก็จะคิดอีกทีอ่ะงั้นคิดใหม่ถ้าเจอตัวนี้ตอนนี้มันจิตอะค่ะมันไม่เคยเจอ พอเจอปุ๊บ ตัวนี้เขาเรียกตัวเงินตัวทอง เนี่ยขนาดแบบแค่ถอดถอนอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรม แล้วก็ถอดถอนสิ่งที่เราเคยสาบาน เคยมีคำสาปแช่งที่ติดตัวมาตัวเนี้ย เราจะต้องตั้งจิตดีๆ แล้วเราถอนจริงๆ ให้ครบเก้าวัน แล้วก็ต้องต้องครบจริงๆอะค่ะ แต่วันนั้นน่ะทำไม่ถึง เพราะว่าเราออกไปก่อน ด้วยความที่อยากจะดูว่าช่างที่เราไปซื้อเจดีย์หรือโกศหรือพระธาตุตัวนี้มาเนี่ย เขาเอามาใส่ให้หรือยังนะคะ ก็เลยขี่ไปดูแล้วเจอตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็เลยเปลี่ยนจิตอะค่ะ ว่าอย่างนั้น อขอเรียกเป็นตัวเงินตัวทองแล้วกันนะคะ ข้างบน แล้วตอนนี้เขาไม่ยอมไปหนูก็ไม่กล้าบีบแต่รอเขาไปก็เลย ก็เลยเปิดกระจกนิดนึงให้เขาได้ยิน ก็เลยว่าอีทางบุญญาพลังผลบุญใดที่ลูกวันชิตาวันชานนท์เคยทำมา และโมทนากับทุกบุญในวันนี้จนถึงบุญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระบิดา และผู้คุมกฎขอให้ นะดวงจิตท่านนี้อาจจะ มาจะเอกัน แล้วมันอยู่กลางถนนถ้าหนูไปก็จะเหยียบเขาหนูจอดให้แสดงถึงความที่หนูเนี่ยนะยอมเสียสละเวลาแล้วก็ให้โอกาสเขาในการข้ามถนนแบบปลอดภัย ก็ขอให้เขาได้รับบุญ แล้วก็ขอให้เขาแบบว่า ค่อยๆเดินไป แล้วก็อย่าทำให้หนูตกใจ เพราะมันก็เช้าตู่อยู่นะ วันนั้นก็เลย เขาก็ค่อยๆเดิน เหมือนนางงามอะเดินแล้วก็หัน เดินแล้วก็หัน แล้วเราก็คิดในใจ เอ๊ะ มีสัตว์แบบนี้ด้วยเหรอ เดินแล้วหัน เดินแล้วหัน ถ้าเป็นงูเนี่ย เคยเจอค่ะ แล้วก็เขาก็จะแป๊บออกไปเลย แต่ว่าตัวนี้ไม่ เดินแล้วหัน เดินแล้วหัน ขนาดไปพ้นทางแล้วมันเป็นช่วงไหล่ทาง มันก็จะมีแบบเหมือนขอนไม้อะ เขาก็ไปพักตรงนั้น แล้วก็เหลือบตามองเรา แล้วเราก็ว่า ให้ได้บุญนิพพานนะคะ ให้ได้บุญทุกบุญที่ลูกทำมา แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เมตตาเดินออกให้ เพราะมันเช้าตรู่อะค่ะ แต่ว่ามองเห็น สุดท้ายเขาก็เลยหัน หันมามองนานพอสมควรนะคะ เราก็แผ่เมตตาให้ว่าเรามาดี เราแค่จะมาดูว่า ป้ายชื่อที่เราเนี่ยปฏิบัติคุณแม่จนถึงแบบว่าเนี่ยโกศตัวเนี้ยเขาเอาป้ายชื่อมาหรือยัง เพราะว่าเขาอะบอกว่าสองอาทิตย์หลังสงกรานต์เนี่ยก็จะติดให้ประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่เรารู้สึกทันทีเลยว่า เอ้า ทำไมเขาไม่ข้ามแล้วก็มุดหายไปหรือขึ้นต้นไม้หรืออะไรไป เขาหยุดมองตรงนั้นสักพักหนึ่งจนเราถ่ายเราหยิบโทรศัพท์มาถ่ายได้นะคะ แล้วเราก็เลยเข้าไปดูในวัดแล้วเราก็ อธิษฐานว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้ขอให้ทุกดวงจิตบริเวณนี้นะได้รู้กับเหตุการณ์ตรงนี้ที่ลูกมาเนี่ยด้วยความที่ลูกอยากทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุด อยากให้มีชื่อนามสกุลเผื่อคุณแม่เขาอ่าเขาอยากจะระลึกนึกถึงเขาก็จะได้รู้ว่าเออตัวเนี้ยคือลูกบนโลกมนุษย์ทำให้ ก็เลยพอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ย ก่อนจะลงจากรถเนี่ยส่งบุญก่อน แล้วก็ขออย่าได้เห็นสรรพสัตว์ใดๆ เพราะว่ามันต้องเหยียบพงหญ้าเพื่อที่จะไปเห็นเจดีย์ตัวนี้นะคะ แล้วสุดท้าย สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่พี่วันเองอ่ะ คือเล่าบอกน้องสองคนที่มาหาวันนั้นด้วย แต่ว่าณ ณวันที่ ไหว้แม่เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะออกอีกประตูทางหนึ่ง ก็มีเสียงโทรศัพท์ อ่าดังขึ้น หลังจากออกแล้วนะคะ ก็ประมาณว่า อ่า เหมือนมาขอเช่าบ้าน เช่าตึกอะค่ะ แล้วจากนั้นเราก็คิดในใจ เอ๊ะ ถ้า เสียงมาขอเช่าแล้วก็มีแบบเหมือน คอมเมนต์ไว้อยู่ที่เราไปโพสต์อะค่ะ ก็ประมาณเกือบ สิบสอง คน แล้วก็เราก็เลยขอเลือกคนแรกคนนี้แล้วกัน ถ้าได้คนนี้ในวันนี้นะ ในวันที่เจอ ตัวเงินตัวทอง เออ ก็ขอให้เขาเนี่ยอย่าแบบเรื่องมาก ขอให้วางตัง อย่าจุกจิกจู้จี้มากอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่า อ่า พี่สะดวกไปไหม พอดีหนูได้เจอโพสต์อะไรเงี้ย เราก็อธิษฐานเลยว่าขอให้เหตุการณ์ในตรงเนี้ย แล้วการที่ลูกอธิษฐาน ขอถอนคำสาปแช่งอะไรทุกอย่างไป ปรากฏว่าเจอคนนี้ เขาก็เอา แล้วก็วางเงิน วางเงินวางมัดจำในขณะที่เราเนี่ย ก็ไม่ได้พูดอะไรมากเลย แค่บอกว่า อ๋อ สวัสดี ตะกี้พี่อยู่ในวัดเลย เห็นหนูโทรมาก็เลยนัดดูเลยแล้วกันเนาะ อะไรเงี้ย นะ นี่คือเหตุที่เรา อธิษฐานว่าถ้าเราได้ถอนคำสาบาน คำสาปแช่ง แต่ถึงจะไม่ถึงเก้าวัน แต่เราตั้งใจทำจริง แล้วเรามาตรงเนี้ย เรามาด้วยความกตัญญู คือ อ่า อยากรู้ว่าทำกิจให้แม่เนี่ยสมบูรณ์หรือยังนะคะ แล้วพี่วันก็เลย เอ่อ เจอปาฏิหาริย์ นะคะ ตรงนี้แล้วพี่วันก็กลับมามีน้องสองท่านนะคะ เข้ามาแล้วเขาอยากเจอพี่วันมาก ตั้งแต่แม่ป่วยเขาก็ไม่กล้ารบกวนนะคะ นะ ในขณะที่มาเขาก็มาดีก็คุยกันนะ อยู่ๆวันนั้นเขานี่แหละค่ะ ยื่น ยื่นเงิน สองพัน บาทเนี่ยนะ ใส่ในมือพี่วันเลย พี่วันก็ยังไม่กล้ารับก็ใส่ในถาดไว้ก่อน <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าเรายัง ยังไม่ อ่า เขาเรียกว่ายังไม่เกิน ยังไม่ครบเก้าวันนะ แล้วสิ่งที่ประหลาดมหัศจรรย์ อีกอันหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะทำให้น้องอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะคะ พี่วันก็เหมือนกับ ได้เจออสังหาค่ะ คือถ้าถาม ราคาก็ ก็ ก็ไม่ ไม่สูงเกินไป แล้วก็พอที่เราหยิบจับได้ สอง ณ เวลาหนึ่งเราได้ยินเสียงแค่ว่าเอาตัวนี้เก็บไว้ลูก ซื้อตัวนี้เก็บไว้ลูก แล้วลูกเนี่ยจะได้กำไรไม่ต่ำกว่าห้าแสน ซึ่งซึ่งอันนี้พี่วันต้องบอกตรงๆว่าพี่วันเล่าบอกน้องสองคนว่าโอ้โหไอ้ไอ้ตัวนี้นะภาษาภาษาที่เขาเรียกเนี่ยเขาเรียกอะไรแต่พี่วันเอาตัวเงินตัวทองนี่แหละนะน้องก็พูดมาคำแรกตัวเหี้ยตัวเหี้ยพี่วันถ้า ถ้าภาษาตัวนี้เขาเรียกกันอุ้ยแต่พี่วันเปลี่ยนเป็นตัวเงินตัวทองแล้วแหละเนี่ยเห็นไหมได้ทรัพย์เลยอะไรเงี้ยแล้วก็หยอกเขาอะนอกจากเขาจะให้ อ่าเงิน กับ กับพี่วันโดยที่ไม่ได้ใส่ซองนะคือเหมือนดูธาตุขันธ์พี่วันแล้วเนี่ย เขาซื้อสิ่งที่เอ่อเป็นผลไม้อะค่ะแบบอย่างดีอย่างสวยมาเลยซึ่งพี่วันทานไม่หมดแล้วปรากฏว่าช่างมาทำงานวันนั้นหลังจากที่เขาเอ่อป่วยต้องไปล้างไตอะไรเงี้ยพี่วันก็แบ่งให้อย่างละครึ่งเลยแบ่งนะช่างทานนะขอให้บุญถึงคนที่เอามาไหว้อะไรเงี้ยนะนี่คือสิ่งที่เราพี่วันก็เลยไปกราบโอ้โหพ่อเนี่ยขนาดหนูอธิษฐาน ถอนตัวนี้ได้แค่สี่วันยังไม่ครบเก้าวันด้วยเนี่ยเออยังมีปาฏิหาริย์ตัวนี้แต่หนูเล่าบอกเพื่อนแล้วนะอะไรเงี้ยก็ขอให้สิ่งที่เราได้เล่าตัวเนี้ย ได้ให้เขาได้ไปเผยแพร่แล้วก็ไปปฏิบัตินี่คือเรื่องจริงแล้วพี่วันก็ถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูปตัวเงินตัวทองตัวเนี้ยให้เขาดูด้วยเพราะว่าจับจับโทรศัพท์ได้นิดเดียวแล้วสิ่งที่ที่เกิดวันนั้นเราก็มองว่าแค่สี่วันนะ เราได้ผลไม้แบบสวยแบบไหว้ใหม่ๆแบบสดมากอะค่ะแล้วก็อาหารอยู่ดีๆนะเป็นคนชอบทานสเต็กเนื้อแล้วก็ชอบทานอ่ะ ทอดมันกุ้งอยู่ดีๆวันนั้นเนี่ยน้องสั่งมาให้โดยไม่บอกพี่วันก่อนเลยนะอยู่ดีๆก็ ก็คือเหมือนเขาอยากสั่งเขาสั่งมาเอง วันเดียวที่เจอวันนั้นนะคะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ เนี่ยเป็นอะไรที่พี่วันถึงบอกว่ามันอยากให้ทุกคนทำเนาะทำให้ครบเก้าวันอะไรเงี้ย มันจะได้เจออย่างอื่นแล้วก็สิ่งที่พ่อบอกอ่ะ คือมันจะเป็นเหมือน เอ่อเขาเรียกว่าความรู้ที่มันเป็นทิพย์อะค่ะพี่ออสมันลงมาที่จิตเลยอย่างพี่ออสลงมาว่าเออพ่อให้ประทับแล้วพ่อบอกให้ ทำงานแบบนี้แบบนี้นะแต่ของพี่วันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าพี่วันเนี่ยยัง ยังซื้อของยังทำอ่ะเขาเรียกว่า อืมถ้าพูดตรงๆอะค่ะก็คือยังก่อสร้างที่จะเสร็จแล้วค่ะสถานธรรม แต่ด้วยความที่มันไม่ได้เสร็จง่ายเพราะว่าช่างของพี่วันน่ะ ทำวันหนึ่งเราก็ต้องไปล้างไตวันหนึ่งทำอีกวันหนึ่งล้างไตอีกวันหนึ่งคือเขาจะเป็นคนที่ต้องล้างไตวันเว้นวันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออสงสารเขาตรงนี้ถ้าเราไปโยนงานให้คนอื่นมันก็เสร็จไวหรอก แต่คนคนนี้ก็จะ ไม่ได้ไม่ได้คือคล้ายๆไม่ได้รายได้พี่วันก็เลยอดทนเอาเอาช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นลูกเมียน้อยแล้วกันเขามาทำให้ตอนไหนก็ทำนะแล้วสุดท้ายอ่ะ สิ่งที่พี่วัน เหมือนลืมๆไปนะ อยู่ดีๆก็ มีเพื่อนกัลยาณธรรมที่น่ารักมากก็บอกพี่วันของพี่วันเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะคือในเรื่องของอายุของอ่าเขาเรียกว่าพรบรถอะเนาะหรือทะเบียนรถอะไรเนี่ยแหละต่อสมุดอะค่ะเขาก็โทรมาพี่วันก็โอ้ดี พี่วันไม่มีคนไหมถ้าเกิดเอ่อมารับได้มารับเลยเขาก็เมตตาค่ะก็มารับเอาไปปกติเราต้องขับไปเองแล้วเราก็ต้องไปแบบไปตรวจรถไปอะไรมันจะเสียเวลาน้องทำให้หมดเลยอะค่ะ นี่คือสิ่งที่แต่พี่วันก็ไม่รู้ว่าทุกคนทำครบเก้าวันหรือยังแต่พี่วันเนี่ยคือทำตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่พี่วันเห็นตัวเงินตัวทองอะค่ะ พี่วันรู้สึกว่าโชคดีโชคดีก็คืออย่างอย่างไอ้ที่เห็นชัดๆอะ คืออสังหาตัวเนี้ย คือถ้าเราซื้อมาจับไปปล่อยเลยอะมันได้แหละ นะอย่างน้อยๆก็สี่แสน สี่แสนหรือประมาณนี้อันนี้ที่จะมาบอกน้องเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่พี่วันเกิดขึ้นแล้วมีน้องมาที่บ้านแล้วพี่วันก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่วันก็ว่ายังทำไม่ครบเลยนะตรงนี้อะไรเงี้ยนะแล้วก็อยากจะบอกน้องๆว่า เนี่ยแหละ คนที่มาดูแลเรื่องรถเรื่องพรบเรื่องการต่อทะเบียนอะไรเงี้ยก็คือน้องเปิ้ลนะแล้วพี่วันก็ได้เจอลูกชายคนที่พวกเราส่งบุญให้อ่ะเขาก็แบบดูเนาะเวลาคนเรามีความสุขอ่ะดูหล่อดูสง่าแล้วหน้าเขาก็สวยความรู้สึกอ่ะนะ แม่เขาไม่ได้บอกตอนแรกนะมาบอกตอนหลัง ว่าเนี่ยน้องได้วิศวะเรียบร้อยละ ติดทั้งสองที่จะเอาอันไหนดีแม่ <laughs> แม่ก็แม่ก็ไม่ดูลูกเลยคือคือประมาณอ่ะลูกอ่ะเขาก็อยากตัดสินใจเองอะไรประมาณนี้แม่ก็บอกว่าพี่วันเอาอะไรดีอุ้ยมาเชื่อแต่ยานพี่วันนี่แหละให้ลูกตัดสินใจมั่งน้องปิงปิงก็เลยหันเงยหน้าขึ้นมาเหมือนยิ้มเหมือนแบบ มีพี่วันนี่แหละสอนแม่ได้ <laughs> คู่ปรับคู่ปรับพี่วันก็เลยอยากจะบอกแค่ว่า วันหนึ่งพอเราแก้ ถ้าท่านบอกอะ อะไรที่มันควรเป็นของเรา มันก็จะมา ทั้งที่ที่ตรงเนี้ยญาติเขาแย่งกันซื้อเต็มเลยแต่คนเนี้ยจะต้องบินไปนอกนะพี่วันก็เลยก็เลยไม่รู้ว่าเออตรงเรื่องราวตรงนี้มันเกิดขึ้นยังไงแต่ว่าถ้าก็เลยบอกเขาว่าถ้าญาติเขาอยากได้ก็ให้ญาติเขาอยากได้ต่อให้เราแบบอยากได้ขนาดไหนหรือความมีคุณธรรมของเราอะค่ะก็บอกหนูเลือกขายเลยถ้าญาติยังไม่พร้อมถ้าดูไปแล้วขายให้ป้าแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องกับญาติหนูขายให้ หนูขายให้เอ่อ ญาติก็ได้ป้าก็จะผ่อนผ่อนก่อนวันนี้ก็เลยแบบไม่กล้าที่จะลุกเขาอะค่ะทำให้ความรู้สึกของเราแม้นเราจะมีโอกาสดีๆแล้วก็ช่วงชิงในขณะที่เด็กเขาต้องการหรือร้อนเงินเงี้ยแต่วันหนึ่งอะเราได้ยินมาว่าญาติเขาอยากได้ทำให้เราเนี่ยก็ยังรู้สึกลังเลว่า อย่าไปซื้อเลยมั้ง เอาเก็บไว้ก่อนถ้ามันใช่ของเรามันก็ใช่ของเราหรือหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเรายังพูดเอ่อ คำขอขมากรรมไม่ถึงเก้าวันมีคนอื่นอาจจะอาจจะเจออะไรพี่วันไม่รู้นะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่รู้สึกอะค่ะเพราะว่า พี่วันต้องบอกน้องๆจริงๆอะโยโทโสเนี่ยพี่วันก็ บางครั้งก็ไม่ได้จะสวดตลอดนะ เออไม่ได้จะทุกวันเนื่องจากแล้วแต่พี่วันก็กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมถ้าผิดไปด้วยเรื่องใดก็ตามนะตอนนี้มีคำใหม่นะเจอคำสาปแช่งคำปรามาสคำอธิษฐานอะไรที่ผิดๆจนถึงแบบจริตที่มีอารมณ์ต่างๆที่อาจจะเป็นคนที่ไม่น่ารัก คำว่าเนี่ยคือพี่วันจะไม่กล้าใช้คำว่าคนถ่อยเหมือนพราหมณ์ที่เขาด่าพ่อพระพุทธเจ้านะเพราะว่าบางทีอ่ะมันถ้าถ้าไม่รู้ เขาเรียกว่า คำแปลของคำว่าถ่อยเราก็จะไม่รู้ความหมายว่ามันกว้างขนาดไหนของพ่อพระพุทธเจ้าบางทีต้องมีแบบยี่สิบลักษณะแบบนี้ไหมหรือลักษณะหนึ่งลักษณะใดก็ได้พี่วันก็เลยคิดอีกทีหนึ่งว่า คนถ่อย ก็เป็นคนดีได้ ก็เหมือนกับอ่า นางงามของเมืองที่เป็นโสเภณีแล้วแบบคิดจะแย่งกักกันสามีไว้อยู่คนเดียวคือจะไม่ให้กลับไปหาเมียเก่าคืนอะไรเงี้ยนะสิ่งเหล่านี้สุดท้ายเขาก็คือเข้าใจว่าคนมีบุญเนี่ย เขามีคุณธรรมแบบนี้เขาเลยแบบมีอะไรที่แบบว่ามาปกปักรักษาเขาก็อยากได้การปกปักรักษาตรงนั้นก็เหมือนที่พี่วันเนี่ยถ้าพี่วันเนี่ยเกิดแบบไม่สังเกตจริงๆ พี่วันอาจจะขับรถเร็วแล้วก็เหยียบ เขาเรียกว่าเหยียบตัว ตัวเงินตัวทองนั้นพี่วันอาจจะไม่ได้การที่เมตตาจากคนที่มาดูมาดูร้านมือถือแล้วแบบอ่าอยากจะเช่าอะไรเงี้ยพี่วันก็คงไม่ได้รับเงินในวันนั้นก็ได้แต่สิ่งที่คือมันเหมือนดีทั้งวันนะแล้วน้องที่มาเยี่ยมสองท่านเนี่ยซื้อแต่ของดีๆมาให้แล้วก็ที่สำคัญทำให้เราเนี่ยสามารถแบ่งปันคนที่ เหมือนมาทำงานในบ้านตัวนี้ให้เขาได้ทานด้วยกับเราตัวนี้มันเลยทำให้พี่วันย้ำเตือนตัวเองว่าอะไรที่พี่วันสอนน้องไปพี่วันจะต้องทำให้ได้ก่อนแล้วพี่วันต้องให้เห็นผลก่อนพี่วันถึงจะเอามาเล่านี่แหละคือสิ่งที่ไม่ไม่เอะใจเลยว่าทำไมพี่ออสจึงสัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่าพ่อมาเยี่ยมแล้วพ่อก็ประทานในสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าพระสุรเสียงให้ทำงานแล้วก็อาการที่มันมีความสะเทินใน เนื้อตัวชีวิตตัวเนี้ย ถ้าบารมีใหญ่ๆมาเยี่ยมจะมีทุกคนแม้แต่ตัวพี่วันเนี่ยเวลาหันไปจะไม่ได้ไหว้เหมือนเหมือนปกติพี่วันก็รู้แล้วจะมีความสงบเกิดขึ้นจากนั้นให้ทำบังคมพอบังคมเสร็จตอนที่เราเนี่ยไปคีบผ้าออกจากหน้าคุณแม่ความรู้สึกเราคิดในใจ เนาะใครจะมามีโลงให้ตัวเองเนี่ยนะต้องก้มไปแล้วฝึกในการที่จะกัดผ้าแล้วดึงขึ้นมาคือมันมี มันน่าจะมีแบบว่าครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็คิดในใจว่าเราไม่เคยทำเลยพ่อแบบนี้ไม่เคยทำประเพณีไม่เคยเห็นหนูจะทำได้ไหมสักพัก ความรู้สึกแบบอ่าเราต้องเป็นพญาครุฑแล้วก็ต้องเป็นลูกน้องของท่านมหาราชทักษีต้องทำได้เนี่ยคือสิ่งที่มันเขาเรียกว่าเกิดฉับพลันทันใดก็เหมือนที่พี่ออสได้ไปในการที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าถอนคำสาปแช่งแล้วเกิดอาการสะเทินในร่างกายแล้วก็เกิดอาการเวลาเดียวกันคือตีสาม นะทำไมต้องมาตรงกับเวลานี้เราก็ต้องไปดูด้วยใช่วันตรงกับเวลาเกิดเราไหมหรืออะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้ามาเฉพาะกิจบางทีท่านก็ไม่ได้เลือกเฉพาะวันเกิดท่านก็มาเหมือน เหมือนวันที่แม่เสีย ท่านก็มาแล้วก็ นะ อ่า วันที่ท่านมาพี่วันมีวิดีโอเลยนะว่าแม่ตอนนั้นน่ะ ยัง ยังมีสติสตังดีแล้วก็ดึงสาย เอ็น จี Tube ที่ใส่อาหารน่ะออกมาแล้วก็แบบทำเฉยๆแล้วก็มองพี่วันกับน้องกิตรวีว่าคุยอะไรกันนะ มีวิดีโอด้วย วันนั้นเป็นวันที่พี่วันหลังจากออกจากแม่มานั่งสมาธิพี่วันก็ได้ยินพระสุรเสียง อดทนนะลูกนะพ่อจะมาบิณฑบาตอาทิตย์นี้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ประชุมมิติเปิดเนี่ยจะอีกจากนี้ไปสามวัน นะนี่นี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้จะไปบอกคนอื่นเยอะไหมแต่ส่วนใหญ่ก็จะบอกแต่น้องๆที่ที่ที่ได้มาเยี่ยมคุณยาย ว่าเป็นอย่างนี้มาเยี่ยมคุณแม่พี่วันนี่แหละ นี่แหละคือสิ่งที่พี่วันจึงให้พี่ออสมั่นใจได้เลยว่าสัญญาณพวกนี้มันไม่ใช่สัญญาณลวงแต่เป็นสัญญาณที่เราเนี่ย ตั้งจิตที่เราจะเป็นลูกของพ่อแล้วกลับนิพพานชาตินี้แล้วท่านก็ให้งานเพื่อสร้างบุญบารมีนะคะการสร้างบุญบารมีตัวนี้จะมีผู้มาสนับสนุน โดยการที่เนี่ยเหมือนถ้าถ้าพี่วันเนี่ย ไม่ได้เจอปาฏิหาริย์กับตัวเองหรือน้อง ที่มาหาพี่วันไม่ได้เจอปาฏิหาริย์น้องจะเชื่อไหมน้องก็คงไม่เชื่อน้องก็คงไม่มาหาท่านก็เหมือนว่าเออเนี่ยเนี่ยทีมคือเป็นทีมที่พ่อจะยกจิตนะ แล้วพี่วันก็รู้สึกว่าอูพี่วันแบบ แฮปปี้มากที่พ่อบอกว่าเออจะยกจิต ทุกดวงจิตที่ได้มาเจอกันแล้วก็จะให้กลับแบบไหนคือมันเป็นหน้าที่ของเบื้องบนไม่ต้องคือเหมือนไม่ต้องให้พี่วันเนี่ย จำ ในการบิณฑบาตตัวนี้มาเล่าเหมือนของแม่เนี่ยรู้ทั้งรู้แล้วก็จะมีไม่กี่คนที่พี่วันคุยด้วยว่าพ่อบอกว่าจะมาบิณฑบาต นะแล้วก็ที่สำคัญนะ <laughs> ที่พี่วันหนึ่งก็มาบอกกับน้องว่าแม่พี่วันเนี่ยหลังตายสวยกว่าตอน <laughs> สวยกว่าตอนที่แบบว่าเอ่อยังเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะค่ะคือเขาจะแบบ เขาจะสวยเราดูแต่ว่าเขาสง่าแต่ในความตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะ มาอะไรยกยอปอปั้นแม่มากแต่จะบอกว่าเนี่ยคืออนุปาทิเสสนิพพานแม่เหมือนกับละสังโยชน์คือเขาไม่เกิดพอไม่เกิดปุ๊บเนี่ย เขาอธิษฐานแล้วแล้วเราพาอธิษฐานแล้วเรารู้ว่ามาบิณฑบาตเนี่ยเราก็จะบอกว่าแม่ทิ้งร่างกายนะทิ้งขันธ์ห้านะแล้วแม่ก็ไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วนะการไม่มาเกิดอ่ะก็คือเหมือนละสังโยชน์สิบนั่นแหละนะเนี่ยคืออนุปาแบบง่ายๆนะคะ เมื่อละสังโยชน์สิบได้มันก็คือไม่มาเกิดมันก็คือละขันธ์ห้าได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้พี่ออสมั่นใจนะคะว่า สิ่งที่สัมผัสได้เนี่ย มันเป็นด้วยการที่เขาเรียกว่า นะลูกสื่อจิตถึงพ่อ และพ่อก็มาตามที่สื่อจิต และก็มาทำให้เรารู้สึกว่า ตัวบางอย่าง ที่เราอาจจะเคยมีมาแล้วหายไป นะความเสียวสยิวไม่มี ความ อ่าเขาเรียกว่ากามราคะไม่มี ไม่มีใครที่มาทำให้เรารู้สึกแบบคิดถึงรัก นะ มันเฉยๆแต่บางทีเนี่ยตัวนี้มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนท่านจะตัดให้เมื่อไหร่นะคะอย่างคุณแม่ของพี่วันเนี่ย จะมาตัดให้วันที่ท่านเสียเลยนะเพราะคุณแม่เนี่ยจะจะเวลาเห็นเด็กผู้ชาย เขาจะชอบเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงอืมนะเขาเลยจะรักน้องชินลูกของน้องนุ่นนะคะ เขาจะเรียกเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนอะไรประมาณนี้ค่ะคือน่ารักอ่ะคือเขาจะเรียกเหมือนเด็กน่ารักเพราะเขาจะชอบแล้วก็เป็นอะไรที่นะน้องน้องเขาน่ารักตรงที่เขาตอนเขายังไม่ค่อยโตอะค่ะ สิ่งที่ทำให้แม่พี่วันฉี่แตกแล้วแบบลุกเข้าห้องน้ำไม่ทันคือคำพูดน้องชินนะ แล้วเป็นคำพูดที่อะไรที่พี่วันกับแม่จะจำมาตลอด นะ หนูมีแฟนหรือยังลูกมีแล้วครับ กี่คนละลูกสิบสี่คนอ้าวเหรอแล้วคนที่รักมากที่สุดชื่ออะไรลูก คนที่รักมากที่สุดสวยมาก ไม่รู้จักชื่อครับแอบรักเขาข้างเดียว <laughs> ฉี่แตกกันหมดเลยนะคะแม่ก็วิ่งเข้าห้องน้ำเนี่ยคือความประทับใจที่เขาอะ เหมือนเขารักเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงนะคะเนี่ยคือสิ่งที่พี่วันต้องมาบอกว่าพี่ประภัสสรก็เหมือนกันที่มีคำพูดแล้วก็มีอะไรที่สื่อจิตไปถึงพ่อพ่อเขาก็จะเก็บเลเวลนี้ว่าเนี่ยเป็นของลูกคนนี้วันหนึ่งลูกคนนี้ เราจะไปเยี่ยมในสภาวะที่เขาอะเหมือนต้อง ปลอดภัยจากทางโลกก็คือในบางคนเนี่ย จะถูกปลุก บางคนก็ในฝันบางคนก็เอาตอนที่ตื่นไปปัสสาวะกลับมาก็คือเหมือนสัมผัสได้นะอย่างของพี่วันเนี่ยก็ครั้งแรกสุดก็คือนะไปปัสสาวะกลับมาแล้วก็ไม่ได้นอนก็ อยากจะนั่งสมาธิแล้วท่านก็มาสื่อนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีใจด้วยนะคะสิ่งที่ แสดงถึงการถูกยกจิต และยกจิตให้ นะ เป็นเรื่องจริง พี่วันตอบแค่นี้นะคะส่วนเรื่องอาการที่ปรากฏกับพี่ประภัสสรเนี่ยมันเป็นอาการที่เขาเรียกว่าถอดถอนรื้อถอนจากการที่ท่านบิณฑบาต นะคะอาการเสียวสยิวหายไปอาการ กามราคะหมดไปตัวนี้เป็นเรื่องอะไรที่เป็นอรหันต์ที่ฝ่ายอภิญญาญาณ ส่วนใหญ่จะมีพวกนี้เกิดขึ้นเหมือนเหมือนกันนะคะวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ออสประภัสสรด้วยนะคะที่เมตตาแบ่งปันแล้วก็แชร์ความที่รู้สึกว่า เราถึงพ่อ พ่อถึงเรา นะคะ แล้วก็คำที่พ่อให้คือให้ช่วยทำหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนา แล้วก็ให้เรานะรู้สึกว่า นะพ่อมายกจิต คำว่ายกจิตของพ่อเป็นอรหันต์อย่างเดียวค่ะ พ่อจะไม่ยกให้เป็นโสดาบัน การยกจิตของพ่ออรหันต์อย่างเดียวนะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีจริงจังนะคะ ดีใจกับพี่ออสนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ
ครับ สาธุน้อมกราบขอบพระคุณพี่วันเป็นอย่างสูงนะครับผม สาธ
สาธุ
ุ